วิทยาศาสตร์สร้างชาติพัฒนาความคิด วิทยาศาสตร์สร้างชีวิตบนเหตุผล วิทยาศาสตร์พัฒนาเยาวชน วิทยาศาสตร์สร้างคน พัฒนาไทย จุดประกายความคิดด้วยวิทยาศาสตร์ Science Style by P P S ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านปลาเด็ดปลาปัดสำโรงค่ะ
วิทยาศาสตร์อาจเป็นวิชาที่เด็กบางคนไม่ชอบ เวลาอยู่ในห้องเรียนถึงกับนั่งหลับเพราะความเบื่อ เมื่อได้แต่นั่งฟังทฤษฎีต่างๆเต็มไปหมดและเรียนไม่เข้าใจ แต่สำหรับที่โรงเรียนบ้านปาเดิดปาปัดสำโรง เด็กๆจะไม่เรียนแล้วเกิดอาการเหล่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากที่นี่เราสอนเนื้อหาที่เข้มข้น ควบคู่ไปกับการทดลอง เพื่อทำให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์เป็นประสบการณ์ที่มีความสุขและน่าสนใจสำหรับเด็กที่ไม่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์ สิ่งที่สำคัญคือการใช้เชิงสร้างสรรค์ในการสอนและสร้างสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นความสนใจและอิทธิพลทางบวกต่อการเรียนรู้ของเด็ก ดังนี้ หนึ่ง เน้นการทดลองและการสัมผัสทางวิทยาศาสตร์ การทดลองเชิงปฏิบัติ การทดลองที่น่าสนใจ และเป็นปฏิบัติการจะช่วยให้เด็กได้ลองและเรียนรู้ผ่านการกระทำตามขั้นตอนที่ตนเองทำเช่น กิจกรรมภูเขาไฟระเบิด กิจกรรมการเกิดเมฆ กิจกรรมซากดึกดำบรรพ์จำลอง กิจกรรมไอติมเขย่า กิจกรรมขวดเป่าลูกโป่ง กิจกรรมจรวดขวดน้ำ และกิจกรรมรถพลังงานลม สอง สร้างความเข้าใจผ่านประสบการณ์ส่วนตัว การเล่าเรื่องราว การใช้เรื่องราวเพื่ออธิบายหรือสร้างความเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อน เช่น เรื่องราวเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีความจากการทดลอง หรือจากการค้นพบ ส่งเสริมให้เด็กมีความกระตือรือร้นในการค้นคว้าตนเอง โดยการตั้งคำถามหรือแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ที่สนใจตามความสนใจของเด็ก สาม การใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการทดลองหรือการศึกษา เช่น แอปพลิเคชันที่ช่วยในการศึกษาและการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การใช้สื่อที่มีความสนุกสนาน การใช้วิดีโอและสื่อต่างๆ ที่น่าสนใจเพื่อสนับสนุนการเรียนวิทยาศาสตร์ การสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่สนุกสนานและเป็นส่วนตัว การให้โอกาสในการเรียนรู้แบบกลุ่ม ส่งเสริมให้เด็กมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับเพื่อนหรือกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดและเรียนรู้จากกัน การสร้างโครงการหรือกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น เช่น การจัดแสดงทดลอง หรือการเปิดนิทรรศการวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน ซึ่งช่วยสร้างความสนุกสนานและกระตุ้นให้เด็กมีความสนใจในการศึกษาวิทยาศาสตร์ ห้า การสนับสนุนและแบ่งปันความสำเร็จ ส่งเสริมให้เด็กมีความเชื่อมั่นในการทดลองและการศึกษา โดยการแบ่งปันผลงานหรือความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับ โดยการใช้แนวทางการสอนแบบนี้จะช่วยเพิ่มความสนุกสนานและความน่าสนใจให้กับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของเด็กๆ ที่ไม่ชอบวิทยาศาสตร์ และส่งผลให้พัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์และการเรียนรู้ในอนาคตได้ดีขึ้น หลายคนสงสัยว่า เพราะเหตุใดเราจึงต้องเรียนรู้วิทยาศาสตร์ หลายคนอาจมองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ไกลตัวซับซ้อนและยากที่จะเข้าถึง แต่สิ่งมหัศจรรย์มากมายที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรือถูกคิดค้นขึ้นสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ จนเกิดการประยุกต์มาใช้กับการจัดการเรียนการสอนที่เรียกว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนได้ความรู้ได้ปฏิบัติ มีทักษะกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ มีความตื่นเต้น เพิ่มจินตนาการ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต สาม คือ เด็กสารคาม สาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข